นะครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาต่อนกกับเซียนนุนะครับ ผมเอาเจ้าพีเจนมานะครับผม มี FC ปิดไปแล้วขอบคุณมากๆนะครับพี่โชติ <laughs> ดูครับเล่นดี ขึ้นแป๊บเดียวนกเข้าร่วมละ ร่วมไหม เซียนนุสวัสดีครับผม ร่วมไหมนี่
มีสไลด์ไปข้างล่างนู้นนะ
เหรอ ไปเฝ้านกบินหลา เรียกอะเรียกอะ ไปต่อไปไหน
นู่นริมป่ายางนู่นนะ
ไปตามอ่าง
มีอ่างอยู่คำสองคำได้ยินอยู่
เดี๋ยวรอรถสายภูเขาแล้ววันนี้ ตอบในป่ามะขาม
ดีนะขึ้นมาบนเขามันเล่นเนี่ย
เล่นเนาะนกบางตัวนี่ถามเซนนู่นนะครับนกบางตัวไม่เล่นนะนก
ดูนะเก่าจากโคราชไทยบอลนะ
นะ
ไม่มีขลมด้วยกัน
มีคารมตัวนี้ นะ ถ้าคูงี้แล้ว
เข้าใกล้ไม่ได้นกป่า
โอ้
นานมาแล้ว
รอดไหมเซียนนุว่า
ไม่น่ารอดหรอกมันตีตะไลแบบล่างนู้นตัวเนี้ย แต่ระวังเหยี่ยวดีๆนะข้างมาข้างเหยี่ยวเยอะ เพื่อนเนี่ยที่บ่ล่ะ
ก็ไม่ทีเท่าไรแล้ว
วิ่งเร็ว
วิ่งเอา กิ้งลงเขาเลย โอ้รวมละกิ่งมะขาม แม่กิ่งเยอะซะด้วย
พี่ใส่ต้นมะขามเหมือนกันแต่ใส่ริมป่ายางฝั่งนู้น
โอ้
ลงในร่องเนี่ย
นี่ครับเจ้าพีเจน
นกไม่เคยเล่นบนเขา
อันนี้เล่นได้ทุกสถานการณ์ <laughs> มันเป็นนกภูเขาไง เล่นแล้วมั้งนะ
เล่นละ
เล่นละนะครับเล่นแล้วก็เล่นละเดี๋ยวนกต่อเดี๋ยวมีตัวเก่งๆแบ่งแต่วันเป็นหลังวันที่2ไปเนาะขอแข่งก่อนว่ากัน
ขอแข่งก่อน
<laughs> วันที่2มีจัดแข่งอะไรวันออกพรรษาหรือเข้าพรรษา
16กระชับมิตรวันที่2แข่ง
แข่งเนาะมันตรงกับวันออกพรรษาหรือเข้าพรรษา
เข้าดิ
เข้าเนาะ
ทีมเมืองจัด
นี่เรียกกัน รอชม
ไม่ใช่มันติดแล้วเนาะมันขึ้นมาว่าตัวนั้นนะ
น้ำคูอยู่
ไม่ใช่นี่ไหม
ยังไปดูเมื่อกี้แกร่วมแล้ว ไกลละ นกป่าเสียง
เล่นไม่ใช่ว่าไม่เล่น
เล็กๆ นั่น นั่น ได้การอย่างนี้
มีขลมแน่นะ ฮะ
เหมือนอ่างไหม
อ่ะผมว่า
โกโก้โกโก้โก้เดี๋ยวมันไม่ชัด รอฟังเสียงพระเนียดอย่างเดียวเลย นี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
โอ้หลายตัวเลย อยู่ล่างนู้นก็มี
นกมันก็จะเหนียวหน่อยนะคนเล่นเยอะ
ใช่อันนี้มาถิ่นเซียนนะเรามาธุระแล้วก็นกติดมาด้วยนะ
โอ้ บ้านเสียนนะเนี่ย
บ้านเซียนนะครับเนี่ย ไม่แน่จริงนี่กินยากหน่อยเนาะ ภูเขาแท้เลยขึ้นมาสูงริบเลยมัน
แถวในเมืองยังนับได้นะใครเล่นใครเล่นที่โอ้โหที่นี่นับไม่ได้เลยทำน้ำบังก็รู้อยู่
ดูมันคูพี่นุ เล่งดีจังนกตัวเนี้ย
เห็นเจ้าของเก่าบอกวงในเหนียวดิตัวนี้
โอ้ดูลองอีกหนึ่ง อ่ะรอลุ้นครับรอลุ้น
เดี๋ยวดูในเฟืองก่อนมันจะขันให้บ่
ขันแล้วขันแล้ว
แต่มันก็ไออยู่
น่าถ้านกทางอีสานมาเล่นบนเขางี้เล่นสนุกเป็นว่าไงส่วนมากไม่ค่อยเล่น
ไม่ ถามว่าเล่นไหมเล่นแต่เราต้องฝึกเองไงเราต้องมาลากเอง
ใช่ เนี่ยครูไอตัวนี้ขึ้นเอาเลย <laughs> นกมันเก่าแล้ว
ขนาดนี้ไอ้ตัวนี้เฉลย40-50แล้วเนี่ย ยังเล่นมั่งไม่เล่นมั่งเลย
นี่ครับครูเร่งอยู่ครับเจ้าพีเจน
ก็ดูไหมภูเขานู่นนะ
วันนี้เอามาเช็คอีก FC ปิดไปแล้วแต่ก็จะเอาออกมาเช็คอีกเพราะว่าคนอันเดียวกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอชมครับ ดูครับ
ดูเด้อนกกางเขนนะไว้ที่มันขึ้นไปเลย
ได้ ครับครับ เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้ยจัดจนได้นะครับผม <laughs> สายภูเขา นี่ครับ เรียบร้อยนู่นเต็มลำ อ่ะ เสร็จนะครับผม โอ้พี่โชดได้ของดีแน่นอนตัวนี้นะครับสายภูเขา เหยียบแล้ว <laughs> โอ้ออกไม่มีพลาดเลยครับ เจ้าพีจินนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เซียนนุวิเคราะห์นกตัวนี้นะครับ นกป่า นู่นเรียกอยู่นู่นนะครับเอาจนได้นะครับโอ้โหครู นกมีแต่ป่าเหนียวๆนะครับ อ่ะโอเคครับมาแล้วมาแล้ว มาธุระเอานกติดมาด้วยนะครับเจ้าพีเจนนะครับผม นกภูเขาแท้ใช่ไหมเซียนนุตัวนี้
ก็มันเหยียบในเลยนะ
เหยียบในเลยเนาะดังบวบเลย
ไปใส่ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็ห้าวเนี่ย
ตัวข้างล่างนะ
บอกตัวบนห้าวกว่า
เหรอ
ตัวบนโคนบนโบอยู่เนี่ย
ภูเขาเท สูงลิบเลยดูมองไป เนี่ยเรียกพุ่มอยู่นี่ ไม่รู้กี่กุกน่าจะสองกุก
มันกลัวตัวนี้เดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปใส่ตัวนี้ดีกว่าเนี่ยเผื่อยังอ่างลงมา
เออได้ นี่ครับ สีนวลๆเนาะ
เพิ่งกินน้ำมานะ
ไปกินน้ำมันกินน้ำมาสู้โดยตรงเลย <laughs> โอ้มันก็คูไม่หยุดเลยเด้อแต่เสียงมันจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่นะภูเขาเท
มันตีเฉลยมาจากล่างนู่นนะจากหนองล่างนู่นนะ
น่าจะสองกุก นี่เจน เล่นดีอยู่เนาะเซนุ
ดีอยู่ผ่านอยู่
พอได้ <laughs> มันคูโอ้คูไม่หยุดเลย
นั่งนับดูมันคู17 18คำอะมันคู
<laughs>
นั่งนับอยู่เห็นไง มันนับไปใส่ตัวเนี้ย
โอ้ วิ่งลงไปหนามตามอีก
ตัวนี้คูดีอยู่
อ่ะเดี๋ยวลองดูไม้สองจะมีร่วมไหม มาแล้วครับนู่นถุงอยู่ในนู่นนะครับในกระเป๋าหาเมนู
โอเคโอเคไม่ต้องหามัน
ครับผม ครับให้สอง เซนนุว่าไงน่าจะ
อยากได้มันตัวนี้มีอ่างไหมอ่างคำสองคำนี่เนี่ย
คาดว่าน่าจะร่วมไหม <laughs> มันเรียกกันเนาะเรียกกับครูแล้ว นนเรียกอยู่
นกตัวนี้มันแก่เรียกเลยล่ะ ถ้าเรียกไม่มามันโยน
โยน
นั่งฟังมันอยู่ไม้แรก
ถ้ามาใกล้ๆนี่ครูบ่หยุดเลย <laughs> เล่นสะใจดีอยู่นะเนาะ
ไม่รู้ผสมเลย
ใช่แต่ สะใจดีเล่น นกเยอะ แต่แถวนี้น่าจะเหนียวเนาะเซียนเยอะ นั่นๆมา ถ้าไม่มีนกมันไม่เรียกนะตัวนี้ บิน เราลุ้นครับเราลุ้น ครับตอนนี้ก็อนก ใช่ไหมนี่มาตามสามกุกกันครับนี่
ดูเนาะ
อยู่นี่แน่ เขาบอกหมายมาแล้วก็ มาตามนะครับ ได้ยินไหมได้ยิน
ได้ยิน อยู่เนาะอยู่เนาะ
อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวดูมันอยู่ต้นไหน นี่เดี๋ยว มันจะสองมั่งสามมั่ง ตัวนี้เนี่ย เนี่ย
นานสามกุก
สามกูบอกแล้วไม่เขาไม่โกหกแล้วหรอก
น่ะสาม
เสียงดีด้วยเนาะ อยู่ต้นไหนต้นนี้เนาะ ใจเย็นใจเย็นลงแรงแล้ว เอานกดินมาลงเนาะ ถ้ามันไม่เข้านกพะเนียดอะ
น็อตใส่ต้นนั่นเลยนกน็อตเล่นเดีย
มันจะสู้มันเขาบอกว่ามันไม่สู้เสียงใหญ่แต่ก็ลองดูเนาะ
มันเปลี่ยน
เนี่ยสาม
น่ะ ไปน็อตรออะไร
ไปแล้ว
ไม่ต้องรอ
<laughs> อันนี้เรามาเล่นตีนเขากันนะครับ โอ้ย หัวใจจะไหวแกว่ามันมามันเข้าร่วมอยู่มันอยู่หน้าชานไม่เหยียบว่างั้น
เนาะ
<laughs> เอาไม่แน่เด้
ใครเป็นคนชี้เป้ามาวะ
เอาครับ นาอีนาอี
ขนาดถามตาแดงในคิดตาแดงยังมาบอกเลย
<laughs> บ่รู้ อ่ะโอเคครับ นกป่านะครับผม เต็มเปี้ย เสียง <laughs> โอ้เสียดายนกต่อไม่เล่นนะ ใส่ผิดที่แล้ว สับตัวมาใส่ตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวมันไม่เข้าอีกเนาะ
พี่บอกน็อตแล้วทีแรกนะ
<laughs>
ให้น็อตใส่ต้นนี้
มันมาโยนอยู่บนหัวนกต่อเลยเนาะ นี่3 98% นี่ครับเสียง ไม่มีที่ติ ได้ยินไหมเนี่ย
ห้าวนั่นน่ะเนาะตีอะไรขนาดนี้
ห้าวมันตีอะไรสองรอบแล้วนะ เรียก ดูแล้วครับนกต่อตัวเดียวใส่สองต้นเดียวกัน
เฮ้ยนกพี่แม็กซ์เล่นคนตีนหมดเนาะ ได้ยินหมดเมื่อกี้
เออนะ ใช่ป่ะ
นกพี่น่ะครูนะ
ต้นเดียวใส่นกต่อสองตัวนะครับ เซนุว่ายังไงจะเอาอะไรจะเอาสามกุกให้ได้
โอ้โหแม่งทีตอนมาใส่ตัวเดียวแม่งไม่เล่น
น่าเฮ้ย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 
เฮ้ยหน้าพะเนียดหน้าพะเนียดแล้ว
จะปิดตำนานสามกุกหรือเปล่านะครับ เอาเจ้าอะไรนะของพี่นุ
ไอ้เฟือง
เจ้าเฟืองกับเจ้าพีเจนนะครับเอาโดดตัวไหนก็ได้ ต้นเดียวใส่นกต่อสองตัวเคยมีเปล่า
โอ้ตายกูยอมแล้ว
เอารอลุ้นครับรอลุ้น นกพี่นุหรือเปล่าครู
ใช่
เอาโดดตัวไหนก็ได้เอา เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย น็อต
พีเจนจะทำได้หรือเปล่า
เอ้ย
ดูเซนุครับลุ้นลุ้นลุ้น
เอ้ยน็อต
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
เอาเข้าแม่
หนึ่ง
เข้าแม่เอ้ย
อุ้ยถอยออกมันรู้ว่าเนี่ย
มันห้าวมันห้าวน็อตมันห้าว
เอาพีเจน
เอาแม่ กระโดดเอา
พีเจน
ทีเดียว
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
พีเจนอุ้ยเอา
เอ้ยสามกุก
สามกุก
เอ้ย
สามกุกโดดหนึ่งสองสาม
ปั๊บ ปั๊บ อุ้ยตีพลาด
เฮ้
น็อตพะเนียดพลาดตีพลาด
โอ้ย ไปเลย
ไม่ได้แดกมาแล้วน็อตเอ้ยตีพลาด
โอ้ย มัน
มันระแวงคอนอ่ะน็อต มันโดดแตะคอนแล้วออกเลยอะ
ใช่เอาเดี๋ยว
ขึ้นใหม่เหรอ
โอ้ยขึ้นใหม่สักรอบมะ
เอาขึ้นใหม่สักรอบนึงก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้โหตีพลาดครับ รู้จัด นะครับลุ้นเกษียณนุนะครับเอาไปขึ้นใหม่นะครับ โหรู้มากครับเหยียบครึ่งคอนแล้วก็บินออกพเนียดตีนะครับ
อยู่วัดเลยอยู่วัดก่อนถึงบ้านตะไลนะ
นี่นะครับ
อยู่วัดก่อนถึงบ้านตะไล
ไม่รู้จะร่วมอีกหรือเปล่าโอ้เจ้าพีเจนนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ถ้างั้น เรียบร้อยเลยปิดตำนานเลยครับเกือบปิดตำนานแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวเข้ามาประมาณ 2โล
นะครับอ่ะก็ลุ้นกันอีก ถ้าไม่เข้าจริงๆเดี๋ยวให้เซียนนุเอานกดินมาลงนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่มันเข้าร่วมตีนะครับ
เข้ามานิดเดียว แต่มันห้าวจังเลยจะว่าตีตะไล3 รอบ 4 รอบอ่ะ
ทุกทีบอกว่ามันไม่สู้นกเสียงใหญ่วันนี้ไม่รู้ยังไงนะครับ
ยังไม่มา ขึ้นมาเรียกอะไรเนี่ย
ครับก็น่าจะหมดสิทธิ์แล้วนะครับเพราะว่ามันมีคนมาตามเยอะแล้วโดนพะเนียดนะครับฟาดอีก โอ้ถ้างั้นก็จะเป็น2แต้มนะครับ เดี๋ยวให้เซียนนุเอา นกดินมาตามนะครับเล่นดีนะครับเจ้า พีเจนนะครับนู่นมันเรียกอยู่ข้างในนู่นนะครับเจ้าสามกุกนี้ เสียงเล็กคารม เรียกพุ่มอยู่นี่นะครับ ไม่กล้าไปสู้ พีเจน นู่นนะครับ สามกุกเรียกอยู่ข้างในป่ามะขามนู่นครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้หนึ่งแต้มนะครับ ออกมา ครับ ก็คือว่าหมานอยู่นะครับ โอเคครับผม